สนับสนุนรายการโดย เอ็ม ดับเบิลยู Wellness ตรวจเลือดหาภูมิแพ้อาหารแฝงและโลหะหนัก บูรณาการล้างพิษตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า รับรักษาทุกโรคด้วยนวัตกรรมใหม่ไม่เน้นการใช้ยา นวัตกรรมใหม่ โฟร์ อิน วัน เครื่องฟอกอากาศ Manager รุ่น พี ซี โอ ฆ่าเชื้อไวรัส เชื้อราแบคทีเรีย ดักจับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า รักษาง่ายไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรอง Manager Water Ionizer เครื่องกรองน้ำและทำน้ำด่างในเครื่องเดียว น้ำหวานดอกมะพร้าวตรา Manager หวานน้อย ค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและปรุงอาหาร น้ำมันมะพร้าว Manager
วันนี้ถ้าเราไม่มียาที่สกัดจากกัญชาที่ปลูกในประเทศไทย เป็นสารสกัดที่ดีที่สุดในโลกนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านต้องคิดว่าถ้าหนึ่งต้นมันคือทองคำเขียวหนึ่งก้อนครับ
น้องไก่ไปแล้วบอกว่าเราไปว่าพี่ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน อ่า
ใช่ฮะ
อ่าถามคำถามน้องไก่อีกคำถามหนึ่งครับก็คือว่า
ได้เลย
ถ้าสมมุติว่า ประชาชนปลูกกัญชากัน ในประเทศนี้ครับหลายคนกังวลว่าเดี๋ยวคนจะติดกัญชากันทั้งประเทศมันเป็นไปได้ไหมครับน้องไก่ครับถ้าประชาชนปลูกกัญชาได้แล้วคนจะติดกัญชากันทั้งประเทศ
เราจริงๆนะฮะกัญชาผมว่ามันไม่ใช่สารเสพติดนะพี่มันผมติดในเรื่องอะไรผมติดในเรื่องอารมณ์มากกว่านะอันนี้เอาเอาหลักของตัวเองนะฮะ คือผมชอบอารมณ์ในกับอยู่กับเพื่อนที่มันสนุกเฮฮาแล้วมันขำกันแบบขำในเรื่องที่มันเตลิดเปิดเปิงไปอะประมาณนี้ชอบอารมณ์ตรงนั้นมากกว่าแต่ในเรื่องของรสชาติเองผมไม่ได้ชอบนะไม่ได้ชอบในรสชาติแล้วก็ไม่ได้ติดมันตัวผมเองไม่ติดนะผมผมเล่นมานานนะครับแต่ว่าไม่ได้เล่นแบบทุกวันนะมีเว้นวันบางวันบ้างอะไรพวกเนี้ย ซึ่งมันไม่ได้ติดเรื่องของคนที่ติดไหมเนี่ยผมผมไม่กล้าเอาไป confirm ส่วนในกลุ่มพรรคพวกกันของผมเองเนี่ยซึ่งซึ่งมันก็เยอะนะฮะพอสมควรไม่มีใครติดไม่สูบวันหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ทีเนี้ยในช่วงนั้นเนี่ยพวกผมเลิกกินเหล้ากันเลยไม่แตะเหล้ากันเลยนะกัญชาอย่างเดียวเจอหน้ากันเมื่อไหร่ก็เอาแล้วครับผมลงเถียงนาแล้วลงเถียงนาบ้างไปทุ่งนาบ้างอะไรประมาณนี้ไม่มีผลไม่เคยจะไปหาเรื่องใครนะครับต่างจากช่วงที่ผมกินเหล้าก็คือ จะออกแนวมานิสัยไม่ดีนิดนึงนะฮะก็คือใครมองหน้าก็จะตีอย่างเดียวขับรถออกไปข้างนอกก็ขับรุนแรงเลยอันนี้ในเรื่องของการกินเหล้าแต่ด้วยความที่พอมันใช้กัญชาเนี่ยข้างนอกก็ไม่อยากออกแล้วกลัวรถกลัวรถชนนะฮะไม่อยากออกเวลาไปไหนมาไหนก็ส่วนใหญ่ก็พยายามเดินกันเป็นกลุ่มเอาไม่ค่อยใช้รถอันนี้คือคือที่พวกผมเจอกันนะครับที่ที่ที่ในกลุ่มเพื่อนที่เจอกันประมาณนี้ครับครับพี่
ครับผมขอบคุณน้องไก่มากๆนะครับโอกาสต่อไปคงจะได้มาแชร์กันอีกนะครับ
ได้เลยครับยินดีครับยินดีผมจะช่วยตรงนี้ช่วยมาก
เป็น ครับผมเป็นกรณีตัวอย่างที่ดีมากๆเลยครับน้องไก่ครับบ้านพี่เองที่พัทลุงก็เจอแบบเดียวกันเลยครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
เหมือนกันใช่ไหมฮะ ครับผม
ครับ
ครับพี่ครับ
ก่อนที่เราจะแถลงการนะครับเรายังมีสักสองสามรายการนะครับอยู่กันจนครบนะครับเพราะว่าช่วงสุดท้ายเนี่ยจะสำคัญมากนะครับแล้วเราก็ จะไม่ได้ใช้เวลาเยอะนะครับก็จะเร่งกันให้ได้แถลงการไวๆนะครับผมอยากจะเชิญนะครับ ก่อนถึงกฎหมายผมอยากจะเชิญสักสองท่านนะครับมาเล่าประสบการณ์ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ คนในสังคมสงสัย ตั้งคำถามอย่างเงี้ยครับคนแรกผมอยากชวนน้องเป้านะครับน้องเป้านั่งตรงไหนล่ะครับ เล่านิดหนึ่งว่าน้องเป้าเนี่ยเป็นคนที่ทำงานกับกลุ่มเด็กและเยาวชนครับแล้วไปทำเวทีในภาคใต้เท่าที่ผมรู้สองเวที ภาคอีสานด้วย อีสานสี่เวที ภาคเหนือสองเวที คือไปฟังความเห็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ว่าคิดยังไงกับกัญชาและกฎหมายนะครับก็เลยอยากจะให้น้องเป้าได้ช่วยเล่าสัก สักสิบนาทีว่า เวลาไปฟังน้องๆแล้วเนี่ยครับพวกเขาคิดเห็นกันอย่างไรเชิญครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ชัยนะครับก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมเป้านะครับธีรพัฒน์ข้าววงศ์นะครับก็ ผมทำเครือข่ายสร้างเสริมสุขภาพเยาวชนนะครับคือเครือข่ายผมเนี่ยก็ทำงานกับเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่แล้วก็คนทำงานด้านเด็กด้านเยาวชนแต่ว่าชื่อก็บอกอยู่แล้วชัดๆนะครับว่าเป็นการสร้างเสริมสุขภาพนะครับก็ ปกติเนี่ยผมก็จะทำประเด็นเรื่องพวกเหล้าบุหรี่อุบัติเหตุหรือจะสารเสพติดอื่นๆหรืออะไรพวกนี้นะครับก็กัญชาก็เป็นเป็นหนึ่งวาระหนึ่งนะครับผมคิดว่าพอเราลงไป ทำงานไปพบกับเพื่อนๆในแต่ละพื้นที่ผมจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นเนี่ยประมาณแปดครั้งในสามภาคนะครับก็ภาคอีสานสี่ครั้งภาคเหนือสองครั้งภาค ใต้สองครั้งนะครับ ในเวทีเนี่ยก็พยายามที่จะนำเสนอแง่มุมของกัญชาทั้ง ผลบวกแล้วก็ด้านดีแล้วก็แล้วก็ด้านลบนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมคิดว่าน่าเป็นห่วงและก็น่ากังวลอีกอย่างนึงก็คือความความไม่รู้นะครับของคนในแต่ละพื้นที่นะครับแล้วก็ปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยปรากฏว่าหลังจากที่มีการปลดกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดตั้งแต่เดือนมิถุนาเนี่ยปรากฏว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็มีปัญหาเรื่องการ การซื้อการขายแล้วก็การใช้กัญชาอาจจะ แบบโดยไม่ได้มีข้อจำกัดหรือว่าไม่ได้ใช้แบบที่ถูกต้องนะครับผมคิดว่าพอเอาเข้าจริงๆเนี่ย เราก็เห็นว่ากัญชาเนี่ยก็มีประโยชน์ในหลายๆมิติโดยเฉพาะ เรื่องของการรักษาและก็ในเชิงในทางการแพทย์ผมคิดว่าอันนี้ข้อข้อถกเถียงเนี่ยยุติแล้วนะครับว่าว่ากัญชาใช้รักษาได้จริงหรือไม่จริงยังไงนะครับแต่ว่าประเด็นที่ผมคิดว่ายังมีความห่วงใยจากคนทำงานด้านเด็กกลุ่มพ่อแม่หรือว่าเครือข่ายเด็กเยาวชนที่ผมทำงานด้วยเนี่ยยังกังวลเรื่องของการใช้กัญชาของกลุ่มเด็กเยาวชนนะทั้งที่ใช้โดย ไม่ได้ตั้งใจนะครับผ่านพวกอาหารผ่านพวก อะไรต่างๆที่ที่มัน เขาใช้ไปโดยไม่ตั้งใจแล้วก็สิ่งที่ยังกังวลอยู่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะ ความรู้หรือว่าสิ่งที่เราเจอนะครับก็เรื่องการใช้กัญชาในเชิงสันทนาการของกลุ่มเด็กที่อายุยังไม่ถึงยี่สิบปีนะครับผมก็พยายาม มันมีภาพรูปหนึ่งที่เปิดอันนี้ก็ได้ครับ อันนี้ก่อนก็ได้ครับอันนี้เป็นตัวข้อมูลจากสถาบันสุขภาพจิตเด็ก นะครับของกรมการแพทย์แล้วก็สถาบันประสาทวิทยา
ไฟมันใครเตะปลั๊กหลุดตรงนั้นน่ะ
อะไรนะ
ตรงนู้นแน่เลยใช่ไหม
โยโยโยดูปลั๊กดิ
เดี๋ยวระหว่างได้ได้ยินเสียงผมไหมครับ และระหว่างที่รอนะครับคือคือพวกเราเองเนี่ยก็ก็มีความกังวลนะครับว่าการใช้กัญชาหรือว่าการการมีกัญชาในประเทศเราในที่มันเป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันใช่กัญชาบริสุทธิ์หรือว่ากัญชาที่มีคุณภาพดีจริงๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าปรากฏการณ์ที่เราเห็นในหลายพื้นที่เนี่ยนะครับพบว่าสาร มีการขายกัญชาในราคาที่มันถูกมากมีการหาซื้อ ได้โดยง่ายเด็กเนี่ยสามารถไปซื้อมาสูบมาเสพกันได้ได้โดยปกติธรรมดาทั่วไปปัญหาสำคัญก็คือ เอาว่าจริงๆเนี่ยไอ้กัญชาที่เราพูดว่ามันดีช่วยรักษาโรคได้เนี่ยมันใช่กัญชาเดียวกับที่ขายในอินเทอร์เน็ตราคาถูกๆที่เด็กเข้าถึงได้หรือเปล่านะครับแต่พอหลังจากมีการปลดล็อกกัญชาออกจากจากบัญชียาเสพติดให้โทษเนี่ยปรากฏว่าปรากฏการณ์เหล่านี้มันก็เกิดขึ้นนะครับทุกพื้นที่เด็กก็เข้าถึงได้โดยง่ายเราเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ้ย
ยังไม่มา
มันน่าจะต้องมีกฎหมายที่มันชัดเจนออกมาควบคุม ผมเนี่ยพยายามไปรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆใน ในแต่ละพื้นที่นะครับว่า ความกังวลอะไรกับเรื่องเรื่องกัญชามากไหมมากครับ ว่ามีความกังวลอะไรในเรื่องของกัญชาหรือเปล่านะครับก็หลายพื้นที่เหมือนที่ผมบอกว่าเรากังวลการใช้กัญชาที่ไม่ถูกวิธีนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กกลุ่มเยาวชนแล้วก็ผมคิดว่าอาจจะไม่ได้ไม่ต้องมาโต้เถียงกันเรื่องข่าวเรื่องเรื่องอ่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นครับ ได้ ล่าสุดเนี่ยเมื่อเช้าก็มีข่าวเด็กอายุสิบหกปีทำร้ายแม่นะครับที่สัตหีบในข่าวก็บอกว่าเอาเงินมาเพื่อต้องการสี่ร้อยบาทมาซื้อกัญชาล่าสุดเนี่ยเมื่อเช้าก็มีข่าวเด็กอายุสิบหกปีทำร้ายแม่นะครับที่สัตหีบในข่าวก็บอกว่าเอาเงินมาเพื่อต้องการสี่ร้อยบาทมาซื้อกัญชาเรื่องเรื่องนี้ต้องตรวจสอบนะครับในมุมหนึ่งกัญชามันมีประโยชน์มากๆในเรื่องของทางการแพทย์และก็ในเชิงพาณิชย์นะครับแต่ผมคิดว่าก็ยังมีข้อห่วงใย อีกบางมุมนะครับจากการใช้กัญชาโดยเฉพาะการใช้กัญชาของเด็กเยาวชนที่อา อาจจะไม่ได้ตั้งใจนะครับที่จะไปใช้นะครับมันมีจุดยืนและก็ข้อเสนอคร่าวๆสั้นๆนะครับจากทางเครือข่ายที่ผมลงไปทำงานนะครับแล้วก็ รับฟังผู้เห็นเพื่อนๆมานะครับอันแรกเนี่ยแน่นอนครับเราสนับสนุนในเรื่องของการใช้กัญชาเพื่อทางการแพทย์นะครับผมคิดว่าอันนี้ยุตินะครับไม่มีข้อสงสัยในเรื่องการใช้กัญชาในทางการแพทย์อันที่สองเนี่ยอันนี้อาจจะตรงกันข้ามกับพี่ๆนะครับการเครือข่ายที่ผมไปทำงานเนี่ยไม่สนับสนุนเรื่องการใช้กัญชาในเชิงนันทนาการแล้วก็ไม่ควรให้มีการส่งเสริมการบริโภคนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องความรู้ความเข้าใจอะไรผมคิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องทำงานกัน
โคโค่เมกะทรี น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและน้ำมันงาขี้ม้อนชนิดแคปซูล ปรับสมดุลร่างกายคืนความสดชื่น น้ำดื่มอัลคาไลน์แมเนเจอร์แบบขวดสะดวกพกพา ออกกำลังกายเวลาไหนก็ได้ ใจกลางถนนรัชดาภิเษกต้องรัชดาฟิตเนส ยี่สิบสี่ ชั่วโมง